เจอแล้วครับผมหมายแรกของเรา มีตัวไหมนี่ มีตัวไหมนี่ กัดครับ อื้อหือ อื้อหือ ใหญ่ วันนี้ก็จะออกมาหาตกปลาช่อนนาน้ำท่วมนะฮะอืมแต่ตอนนี้คือ ยังไม่เห็นนาเลย <laughs> คือก่อนหน้านี้ผมมาสำรวจครับแต่มันไม่ใช่โซนนี้ครับอืมตอนนี้ผมก็เลยแวะมาโซนนี้ดูเพื่อจะเจอนาน้ำท่วมครับอืมแต่ตอนนี้ก็คือแบบไม่มีเลยฮะ <laughs> โอเคป้าเดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้จะเป็นยังไง วันนี้แบบขอแบบตึงๆเลยฮะ มาปลดล็อกเหยื่อด้วย ยังไม่ได้ปลาเลยเหยื่อตัวนี้ เหยื่อตัวแรกโอ้โหปลดล็อกยากมาก มีแบบนี้ ทำไม เดี๋ยวเราก็ล้อหาไปก่อนครับ ข้างทางก่อน ผมนัดกับรุ่นพี่คนหนึ่งไว้ครับแล้วก็พอดีว่าเขาออกมาก่อนครับผมตามไม่ทัน เขาน่าจะออกมาตั้งแต่แบบตีห้าอะไรประมาณนี้ครับ คือฝั่งนู้นนะมันมีนี่นะมันมีนา แต่ผมผมก็ไม่กล้าตีอ่ะ คือมันต้องแบบมีพรรคพวกอะครับอืมเวลาโดนก็ได้โดนพร้อมๆกัน แต่ปีนี้น้ำมันยังท่วมไม่ค่อยเยอะครับแต่ก็พอตีได้ครับ เมื่อสองปีที่แล้วคือน้ำท่วมหนักเลยครับถนนถนนนี่ท่วมหมดเลย ปลาในคลองมันก็จะเข้ามา อันนี้เหมือนแบบมันอยู่ ในนาครับ ไม่รู้มันจะเข้ามาทางไหน เดี๋ยวผมลองหาทางนอกไปก่อน หมายเงียบจัด ไอ้เหยื่อตัวนี้ยังไม่ได้ปลดล็อกเลยนะ ยังไม่ได้ปลาสักตัว <laughs> เอ๊ะ เอ๊ะ อุ้ยใหญ่ โอ้โห โอ้เพื่อนๆ คือผมตีไปลงหัวพอดีเลยอะมันก็พุ่งมากัดเลย ขนาดผมส่งแล้วนะ โอ้ นั่นตัวแรกด้วย ตัวยาวด้วย น่าเจอไซโลมากเลยมาแบบนี้ คอกเหรอ คอกเหรอ ไม่ตัวตัวใหญ่โหมันหลุดว่ะ ขอเจิมคอกก่อนละกัน <laughs> ปลาคอกมันก็จะเป็นลายอย่างนี้นะ แต่ตัวนี้น่าจะเป็นตัวผู้ครับ ตัวแม่มันน่าจะอยู่ข้างล่าง ครับผมหมายแรกของเรา มีตัวไหมนี่ ผมหมายแรกของเรา มีตัวไหมนี่ มีตัวไหมนี่ อ๋อ หมายเดียวก็ไม่รอด ดีครับเพื่อนๆโอ้โหช่อนตัวแรกของเราไปช่อนนาน้ำท่วม โอ้ตึงนี่ ตัวนี้น่าจะหก หกหรือเจ็ดขีดได้ครับเนี่ย มันยาวมากเลย โอ้โหว่าตึงอะคือไม้เดียวเลยครับรู้เรื่อง แต่เหยื่อผมปลดไปแล้วไปเดี๋ยวลองดูใหม่ครับโคตรมันเผื่อมีอีก ก็เหมือนมีคนเลยนะ อืมนั่นแหละไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาด่าเราค่อยไป
Two hours later.
อื้อหือ น้ำโคตรตื้น เฮ้ยกัดเหรอไอ้กัดครับ ข้างหน้าเลยอะ แต่มันติดอะเพื่อนๆ กัดอยู่กัดอยู่ <laughs> ย่อนย่อนก็แดง <laughs> นี่ ลากมาอยู่ใต้กอเลยครับเรียบร้อยเลย ปลายยาง <laughs> เนี่ยพอจะกินมันก็กิน กัดแบบไม่ปล่อยเลยอะ ก่อนนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะครับเพื่อนๆคือเมื่อวานคือไปสำรวจหมายนาน้ำท่วมแต่ก็เจออยู่นาเดียวครับนาที่ได้ปลาตัวแรกเลยครับ เอ้ยไม่ใช่ตัวแรกดิตัวที่สอง นั่นแหละเจออยู่นาเดียวแล้วนอกนั้นก็ไม่มีเลยครับก็พยายามหาก็หาไม่เจอครับคือตั้งใจจะไปหาแบบ น้ำคลองล้นเข้านาแต่เราก็ไม่เจอเลยครับเดี๋ยวก็จะเลาะไปเรื่อยๆครับแต่แถวๆนี้ไม่น่าจะท่วมหรอกครับอืม ก็เนี้ยแหละเดี๋ยวหาเลาะข้างทางแล้วก็ไปเรื่อยๆเลยครับวันนี้วันนี้ก็จะเล่นเป็นพวกเหยื่อใต้น้ำครับปลายางไป ตียากว่ะแม่งอย่าคันทางจิก หักนี้กูเลิกตกเลยนะ <laughs> โหน้ำตื้นจัดเลยเพื่อนๆเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยนี่นี่ต่อหน้าต่อตา เฮ้ยมึงกลัวกูมั้งดิ เฮ้ยเฮ้ยไปเถอะ ไอโด ไอโดน้อย ต่อหน้าต่อตาเลยอะเพื่อนๆกินไม้เดียวก็ต้องโดนแล้ว อืมไอโดปก กัดครับ โอ้โห โอ้โห ใหญ่ครับเพื่อนๆ ใหญ่ครับเพื่อนๆ โอ้โห หนูว่าตัวเล็ก กดกดกดอย่างเดียวเลย มาตั้งกล้องก่อนนะฮะ ดีครับเพื่อนๆโอ้โหไซส์นี้เขาตามหากันให้ควักเลยครับนี่ น่าจะเจ็ดแปดขีดเลยครับปลาย่างเกลือดีๆที่เองโอ้โหหมายคลองแถวบ้าน <laughs> ไม่รู้ว่าหมายคลองแถวบ้านน้ำมันขึ้นครับอืมเราก็ไปมั่วๆซั่วๆโอ้โหไปอย่างไกลนี่ได้แถวบ้าน <laughs> โอ้โห ไซส์ดีมาก โอเคแต่เหยื่อผมเอาออกไปแล้วครับกลัวมันสะบัดอืมเดี๋ยวมันเจ็บหนัก ก็ต้องขอปล่อยครับไปเดี๋ยวหาต่อโอ้โห แม่งโคตรเด็ด ดูไซส์ดิ แถวนี้น้ำเยอะมากเลยครับ ตอนแรกก็อยู่แถวบ้านอะไปไปมามามาอีกจังหวัดหนึ่งแหละ น้ำเยอะจัด อีกหน่อยมันก็จะท่วมแล้วเนี่ย เปล่าวะเนี่ย ใหญ่ แม่ติดไม้อะไรเนี่ย อือหือ นี่ครับเพื่อนๆโอ้ไซส์ดีอีกแล้วนี่ แต่เล็กกว่าตัวนั้นนิดนึงครับอืมโอ้โหโคตรตึงคือมันน่าจะจ้องอะครับผมตีไปหลายไม้มากเลยครับแล้วมันก็กระโดดงับเลยครับตัวนี้ โอ้โห โคตรฮอตโคตรดี ดูดิ อ้วนตับเลย ไปเดี๋ยวหาต่อครับ เฮ้ยมาจริง อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คนละตัวเปล่า <laughs> เฮ้ยมีตัวนะ นั่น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  ใช่ปลาช่อนหรอ ก็น่าจะใช่อ่ะ แต่มันไม่กัดปกติมันจะกัดแบบสุ่มสี่สุ่มห้าเลยครับ อืม ไม่ยอมกัด ไม่น่าจะใช่ จะปลาอื่นหรอวะ เฮ้ย เฮ้ยมึงใช้ปลาช่อนไหมเนี่ย <laughs> อยู่ อยู่สิ อืม แล้วไปเกี่ยวอะไรมาเนี่ยเอ้า ปลาอ้วนๆทั้งนั้นเลยฮะ ตายไปนี่ <laughs> เอ๊ะ เอาเฮ้ยตื่น <laughs> ไปครับเดี๋ยวไปหาตัวต่อไป ใสโคตรดีอะเนี่ย เรียบร้อยครับกัดเดี๋ยว กัดดีเกิน <laughs> รุดเลย ตัวเท่าเดิมเลยครับอาจจะเล็กกว่า ผมก็เลยแบบ ทำให้มันรุดไปเลยครับ ใส่โลมา มันมีนะครับปลาช่อนใหญ่อะ มีจริงๆด้วย อุ้ยมันดันมานี่เลยอะ เห็นไหม โคตรระแวง มันดันมาแต่มันไม่กัดวะ เสียดายวะ โอ้เมื่อกี้ ตัวเงินตัวทองตัดหน้าดูรอยดิ นี่ ล้มนี่ฮะ โอ้โห ดูดิ ของผมดู แตกหมดเลยโอ้โหแม่ง มันก็วิ่งเข้าป่าไปแล้วนะ เซ็งเลยตัวเงินตัวทองตัดหน้า <laughs> จับกบเลยเมื่อกี้ ยังดีว่าขายังแข็งครับยังตั้งตัวได้ ป่ะเป็นหนีฝนก่อน โอ้โห ฝนหยุดแล้วโอ้โห รอนานมากครึ่งชั่วโมง หมายสวยจัดตอนนี้ มันมีคลองลอกครับโอ้โหไม่มีใครบอกผมเลย คลองลอกแถวบ้าน เดี๋ยวพาไปดู น่าจะมีตัวอยู่ ลอกสเนียนเลย ทางฝนเนี่ยแหละย่อมดีเสมอครับ กัดเป็นรีบเป็นไรคอยดู นั่นไง กัดแล้วกัดแล้ว ตัวก็น้อย ตัวน้อยๆเส้นหมด เอ้า อ๋อปลาช่อนหรือว่ากระสง นี่ หลังฝนย่อมดีเสมอ ผมจะหาต่อหาต่อหาต่อ เฮ้ยมีตัวมีตัวมีตัว ตัวใหญ่ด้วยตัวใหญ่ โอ้ยกัดกัด คนละตัวนะ โอ้โหไม่รูด โอ้โหหวานเจี๊ยบ แต่มันคนละตัวนะ วันนี้ไง คนละตัวกัน แต่เดี๋ยว ตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้โหใหญ่ โอ้โหอะไรวะ สองตัวแล้ว ตรงนี้สองตัวแล้ว ไม่อยู่เลย โอ้เปลี่ยนเหยื่อเลยเดี๋ยวแม่งยาว กัดเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวมึงติดดิ อยู่นี่ อยู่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  จะงัดยังไงวันนี้แม่งเละด้วย โอ้ เฮ้ยติดอีกแล้วโอ้ติดงามเลยอ่ะ โอ้ เซ็ง ก็โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวพอละ วันนี้ก็ได้แค่นี้แหละครับหาหาต่อไม่ได้แล้วโอ้ไม่รู้ว่าปลามันไปไหนหมด ไม่รู้แบบ น้ำมันท่วมแล้วมันไหลไปตามน้ำอ่ะไม่รู้ <laughs> ขนาดคลองลอกยังไม่มีปลาเลยมีแต่มีน้อยครับ โอ้งงเลยงงคือแบบมึนเลยครับ โอเควันนี้ก็ผมก็เล่นเป็นแนวเท็กซัสครับ ก็เนี่ยแหละครับนี่ เหยื่อมั่วๆซั่วๆเหมือนเดิมครับนะครับเดี๋ยวว่าจะหาตีชะโดเล่นๆหน่อยอืม น่าจะโดนชะโดกินไปหมดแล้วมั้งปลาช่อน